สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เราได้มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ครับ ขอจะต้อนรับพี่น้องลูกเสือทุกท่าน ให้มาพับกบแฮ่ พบเขียดแฮ่ พบกับแฮ่ถูกแล้ว ครับก็จะต้อนรับพี่น้องลูกเสือทุกท่านเข้าสู่รายการ ลูกเสือลุยสวนนะครับสำหรับวันนี้มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากทุกคนแน่นอน ให้พี่น้องลูกเสือทุกคนได้รู้ได้เข้าใจเกี่ยวกับกิจการลูกเสือมากขึ้น วันนี้จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไป ชมกันครับ ครับและสำหรับในช่วงที่หนึ่งนี้ครับ ช่วงที่หนึ่งนี้มีชื่อว่าเพลงเสือลุยสวน กับกิจการลูกเสือครับร้องรำทำเพลงเป็นสิ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเราจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันได้ช่วยเหลือกัน แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ จะมีเพลงมานำเสนอให้พวกเราได้ร่วมร้องกัน วันนี้เพลงที่จะร้องก็คือเพลง ลูกเสือจับมือ นะเดี๋ยวเราจะร้องไปพร้อมกันนะครับ เพลงนี้ไม่ยากเดี๋ยววาดเนื้อตามก่อนอันดับแรกวาดเนื้อตามก่อนวาดเนื้อตามให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยร่วมร้องพร้อมกันเดี๋ยวมีท่าทางด้วย สนุกแน่นอนครับ แล้วเราก็มาเข้าสู่บทเพลงกันเลยนะครับ เพลงลูกเสือจับมือครับร้องตามนะครับ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้เคารพกัน มือขวาไว้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือนั่นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่คุณยึดถือ จับมือนั่นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน เป็นไงไหมครับตอนนี้ได้เนื้อแล้วได้เนื้อแล้วเดี๋ยวเราจะร่วมร้องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่งรอบก่อนเริ่มที่หนึ่งรอบก่อน ตบมือตามจังหวะด้วยลองดูครับหนึ่งสองสามลูกเสือก็ไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกันมือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน เอาตบมือเก่งมากเก่งมากทุกคนนะไม่ยากอย่างที่บอกไปไม่ยากเลยครับเดี๋ยวเราร้องกันอีกสองรอบติดเลยครับรอบนี้ขอสองรอบติดเลยครับ พร้อม หนึ่งสองสาม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกันมือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกัน มือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั่นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรนับถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน อ่ะปรบมือเก่งมากครับทุกคนเก่งมากทีนี้ครับ เดี๋ยวเพลงเนี้ยมันต้องร้องเป็นคู่มันต้องมีคู่เพราะเดี๋ยวต้องจับมือนะครับเดี๋ยวถ้าใครทางบ้านไม่มีคู่ก็ลอง ลองทำท่าทางคนเดียวดูก่อนเดี๋ยววันนี้ทางรายการเองมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษกันครับวัน อ่าครับและนี่คือแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับ เสือน้อยของเราน้องเอวา ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องประกอบท่าทางพร้อมกันเป็นคู่นะครับอย่างเพลงที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ พร้อมหรือยังครับ อ่ามาพร้อมแล้วหนึ่ง สองสาม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกันมือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้เคารพกัน มือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั่นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันอ้าวอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้เคารพกัน มือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั่นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน เอาเก่งมากปรบมือเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่าครับสำหรับช่วงแรกของรายการก็ ให้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้าว่ามันจะเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปครับบ๊ายบาย ครับสำหรับช่วงต่อไปครับช่วงที่สามของรายการคือช่วง เล่าเสือลุยสวนนะครับในช่วงนี้ก็จะได้มาบอกถึงเนื้อหาสาระของวิชาในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะในช่วงนี้ก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมคือเสือน้อยน้องเอวา ครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำความเคารพของลูกเสือนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีนายแบบเป็นน้อง เสือตัวน้อยคนนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอันดับแรกเลย การเป็นลูกเสือที่ดีจะต้องมีระเบียบวินัยยืนตรง อ่าทำความเคารพด้วยมือข้างขวายกขึ้นมาใช้สำหรับลูกเสือสำรองใช้นิ้วสองนิ้ว สอง สองนิ้วอ่าแล้วเอามา ไว้บริเวณนี่ถ้าสมมติใส่หมวกแบบนี้ ยกขึ้นมาสองนิ้ว ก็ให้เอาสองนิ้วมาแปะไว้ที่ตรงนี้แบบนี้ นี่คือการทำความเคารพแบบลูกเสือสำรองแต่ถ้าเป็นลูกเสือระดับอื่นก็จะใช้สามนิ้วแบบนี้ครับเอามาแตะไว้ที่คิ้วถ้าเป็นหมวกปีกก็มาแปะไว้ที่ปีกหมวกแบบนี้ครับ นี่คือ วิธีการทำความเคารพแบบลูกเสือไหนน้องเอวาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง สองนิ้ว สองนิ้ว อ่าแตะไว้ตรงนี้ อ่าเก่งมากอ่าปรบมือ อ่าสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน อ่าครับทุกคนอย่างวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เนื้อหาสาระที่ทางรายการเราได้จัดทำไว้ให้ในวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้รับสาระดีๆกันไปและในวันนี้ครับพบเจอเจอกันอีกทีในครั้งหน้าคราวหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีลาไปก่อนครับบ๊ายบาย